เชี่ย ตรงนี้หนึ่งตัวนี่หว่า พี่เจเรมี่มา พี่เจเรมี่ น่ารักนะเราอะ
มึงว่ามันจะตกใจปะวะ
อุ้ย
ก็เรื่องของมันดิ กูไม่สนหรอกนะ แต่กูอ่ะจะไม่ยอมให้มันอยู่กับพี่เจมี่2 ต่อ 2แน่นอน
พวกเรามาได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ก็ใช้ขาเดินมาดิ ถามโง่
พี่เจเรมี่เอาของไปเก็บก่อนก็ได้นะคะ
โอเคครับ
ส่วนพวกหล่อน ฉันจำได้นะว่าไม่ได้ชวนมา มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ
ก็พี่เขาเป็นคนชวน
ใคร
พี่เป็นคนชวนมาเองแหละ น้องจามมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไป
นี่บ้านมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
กูก็เพิ่งเห็นพร้อมมึงนี่แหละ มึงดูหน้ามันดิ ไอ้เหี้ยแม่งภูมิใจจัด
เราจะอยู่ที่นี่กันกี่วันดีครับน้องจาม
2 วันค่ะพี่เจเรมี่
ต้องเป็น2 วันที่สนุกมากๆแน่
อ้าวมาถึงกันแล้วเหรอคะเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ
คือที่บ้านเนี่ยเขามีกฎว่าห้ามใช้โทรศัพท์ พวกพี่เขาเคร่งเรื่องการพักผ่อนมาก จนบางที กูก็คิดว่าควรไปหาหมอนะ
งั้นมึงก็ไปกับพี่เขาเลยดิไอ้จำ
เรามาเที่ยวเราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะคะเด็กๆ มาค่ะ อุ้ย หล่อ
เงียบนะ
ใคร ใครพูดเสียงนกเสียงกาที่ไหนมาแหกปากแถวนี้ แม่จะตบปากให้ มาค่ะ
คือพี่คะหนูเอาไว้ติดต่อกับแม่
มาค่ะ ใส่มาสิคะ
กูว่าบ้านนี้แม่งไม่ปกติ
ได้ยินนะคะ เด็กเหี้ย
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่
มึงพูดค่ะ แต่ไม่เป็นไร พี่ชิว มาค่ะ
จะแหกปากทำไมวะ
อาทิตย์นี้พวกพี่ไม่อยู่นะคะ อย่าดื้อล่ะ อย่าหาทำอะไรแปลกๆ
อย่าให้กูรู้นะว่าแอบเล่นยากันกูแจ้งจับจริงๆด้วย
พี่เขาบอกว่าจะไม่อยู่1 อาทิตย์ใช่ปะ
ใช่
แล้วที่บ้านนี้มีอินเทอร์เน็ตไหมอะ
ไม่มี
แล้วโทรศัพท์อะมีปะ
ไม่มี
นี่บ้านมึงมีที่อะไรบ้างเนี่ย
ดูนะคะ แหกตาดูค่ะ นี่ค่ะ ความงามไหมคะ ไม่เห็นเหรอ
งามแม่งสิกูจะกลับละไปจิน
เดี๋ยว
กลับไปเลยค่ะ พวกหล่อนน่ะ จะไปก็ไปก็ได้นะ แต่นู่น10 กิโลมีแต่ป่า หวังว่าจะเดินไหวกันนะคะ
น้องจามก็ใจร้ายจังเลยนะครับ
หนูไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ
มึงจะกลับกูไม่ติด แต่ถ้ามึงทิ้งมันกับพี่เจเรมี่ไว้2 คนจะชิบหายเอานะ มึงยอมได้เหรอ
งั้นจะรออะไรล่ะ วกกลับค่ะเพื่อน
เอ้า ไหนบอกจะกลับบ้านนี้ไม่ได้ต้อนรับพวกหล่อนอยู่แล้วนี่
ไม่อะไม่กลับแหละ ไปจิน
สรุปบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ ตรงนั้น น้องจามบันไดอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ ตรงนั้นค่ะ
อ๋อ ตรงนั้น ขอบคุณมาก
นี่ พวกหล่อนนอนห้องเก็บของ
ทำอะไรของมันวะ
นั่นดิมันบ้าหรือเปล่าวะ
ฉันไม่ได้บ้า พวกหล่อนน่ะสิบ้า พวกหล่อนน่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนอนข้างในด้วยซ้ำ
มึงบ้าหรือเปล่าอีจามจุรีเป็นมึงมึงนอนไหม
ไม่
แล้วใครเขาจะนอน
เออว่ะ เดี๋ยว
ปล่อยฉันนะ
ที่บ้านกูหรือบ้านใครกันแน่วะเนี่ย ออกไปนะ นี่มันห้องพี่สาวของฉัน
มึงอย่าเยอะได้ปะ
ใครก็ได้เอามันไปเก็บทีดิ
ฉันจะไปฟ้องพี่เจเรมี่
แฮะ
พี่มาไงเนี่ย
คือพี่แอบชอบคนคนหนึ่งอยู่อะ
จิน กูว่าเขาสารภาพรักกับกูแน่เลยว่ะ
พี่อยากจะมาขอคำปรึกษาจากเรา
มาขอจากกูทำไมวะ
โง่จริงๆเลยเหรอ
มึง หรือว่ามันจะไปห้องพี่เจมี่วะ
ก็ถูกต้องตามหลักละครหลังข่าว อีนี่มันหยุดร้ายไม่ได้จริงๆ
พี่เจเรมี่คะ
แบบมีอะไรหรือเปล่าครับน้องจาม
คือ พวกแจ่มใสเขาไล่หนูออกจากห้องอะค่ะ
เอ้า ทำไมทำกันแบบนี้ล่ะเป็นเพื่อนกันทำไมไม่คุยกันดี
หนูพยายามแล้วค่ะ แต่ว่าหนูเสียใจมากเลย วันนี้ หนูขอนอนที่ห้องได้ไหมคะ
ๆหืม
ขอนอนห้องนี้ได้ไหมคะ
แต่ว่า พี่จะไปนอนข้างถนนนะ ถ้าน้องจามจุรีจะนอนที่นี่
ไม่ได้ เผลอไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
ฉันนี่ปล่อยเธอหน่อยไม่ได้เลยนะ
พี่เจเรมี่
มันนี่เลย
หนูพี่เจเรมี่คะพี่เจเรมี่ช่วยหนูหน่อยพี่เจเรมี่พี่เจเรมี่พี่เจเรมี่ช่วยหนูด้วย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ย ปิดประตูได้ดิ อะไรวะ
ปล่อยเลย ปล่อยพี่จะทำไม หล่อนนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ
ตบไปเลยค่ะเพื่อน
ฉันจะฟ้องพี่เจเรมี่อย่ามายุ่งกับพี่เขาอีกได้ไหม ต้องโดนหยุมหัวกันหนึ่งที
เอาเลยไอ้ตัวผู้เล่นปะ
เปลี่ยนสิคะ
ตบมันค่ะเพื่อน อย่าไปยอมมันค่ะอย่าให้มัน
ถึงทีกูบ้างเลย
ตบไปเลย มึงไม่หลุดอย่ายอม ทุ่มมันมึงทุ่มมันจะมาทุ่มไอ้มันสวยมากเลย
ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
อ๋อ เล่นกันอยู่เฉยๆค่ะพี่
อ๋อ เล่นน่ารักกันจังเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปหาหนังดูข้างล่าง ตามไปดูด้วยกันได้นะ
พี่จะไปตรงไหนล่ะคะ
ตรงนั้น ไปแล้วนะไปแล้ว
พี่เขาหล่อนะ แต่พี่เขาโง่
เธอเป็นอะไรกับพี่เขา เธอไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เขา เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามฉัน
ถึงฉันไม่มีสิทธิ์ แต่ฉันก็ไม่มีทางยอมให้พี่เจเรมี่เขาไปคบกับคนอย่างเธอหรอกนะ
พี่เขาต้องเป็นของฉันคนเดียว เพราะว่าฉันรักพี่เขาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ ความรักของฉันเหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เกิดกับสัตว์เซลล์เดียว ฉันเหมือนกระทิงที่พุ่งเข้าหาพี่เขาเหมือนกับธงสีแดง ฉันคือกระทิงตัวนั้น เธอคงไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าสมองเธอมันน้อยมากแจ่มใส ความรักของฉันมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจได้
เปรียบเปรยอะไรของมันวะ
มึงก็รู้คนปกติเขาทำแบบนี้ที่ไหนกัน
เธอแพ้แล้ว แต่ฉันยังไม่แพ้
เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันแพ้ ฉันก็ยังไม่แพ้เหมือนกัน
งั้นเรามาแข่งกัน ฉันจะไม่ขัดขวางเธอ แล้วเธอก็ห้ามขัดขวางฉัน มาดูกันว่าพี่เจเรมี่เขาจะเลือกใคร
ก็มา
ที่นี่ก็สวยดีนะครับ
ค่ะ
น่าจะมาสักช่วงเย็นๆพระอาทิตย์น่าจะตกพอดี
หนูก็ว่างั้นอะ
แล้วก็ วันนี้อากาศดีนะครับ
ค่ะ เคยจัง พี่เจอมี่คะ คือว่า
ครับ
แจ่มใสมีอะไรจะบอกพี่เจอมี่อะค่ะ แจ่มใสชอบพี่เจอมี่นะคะ
พี่มีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ